การทำงานมันไม่ควรที่จะเอาเรื่องเพศมาจัดเรื่องเพศมันไม่ได้เกี่ยวคนละเรื่องกันเลย
เพราะความรักเราแบ่งแยกกันไม่ได้อะ
ผมมองว่าทุกคนมันมันเท่ามันเท่ากันอยู่แล้วปกติครับ
คือการที่เพศทุกเพศได้รับการปฏิบัติทุกอย่างมีสิทธิ์มีเสรีภาพทุกอย่างเท่ากัน
ผู้หญิงผู้ชายเท่ากันหมด
ถึงแม้ว่าใน โลกนี้มันจะมีเพศที่เกิดมาหลายเพศก็ไม่มีการแบ่งแยก
ถ้าเอาสั้นๆง่ายๆก็คือทุกคนก็คือเป็นคนนะ
ก็เป็นมนุษย์ร่วมโลกเหมือนกันหมดมันก็มีความเท่าเทียมกัน
ไม่ค่อยจะมีนะคะมีนะแต่ไม่เต็มร้อย
มีบ้างค่ะ
บางกลุ่มใช่บางคนก็ไม่
มีแต่ว่ายังหาบางองค์กรอาจจะยังน้อยอยู่ครับ
เพราะว่าบางบางคนเขาก็ยังไม่ยอมรับเขาก็ยังติดความคิดเดิมๆอยู่
คนบางคนเขายังเหยียดยังอะไรอยู่ครับ
การที่แบบนักเรียนที่ต้องการจะแต่งตัวตามเพศสภาพของตัวเองแบบไม่สามารถแต่งตามที่เขาอยากจะแต่งได้ครับเพราะแบบโรงเรียนก็มียูนิฟอร์มของตัวเอง
ผมว่าผมว่าบางคนยังมองแบบยังมองว่าผู้ชายเป็นเสาหลักเลยครับนึกออกไหมครับแบบว่าผู้ชายสำคัญกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันไม่เท่าเทียมครับบางมุมมองของแต่ละคน
สมมุติว่าการแต่งงานผู้ชายก็ยังสามารถมีได้สองสามคนแต่ถ้าผู้หญิง ผู้หญิงเป็นบ้างก็จะไม่ได้อย่างเงี้ยก็ยังติดความคิดเดิมๆอยู่
เคยไปซื้อข้าวแล้วแบบป้าร้านข้าวแกงเขาล้อแบบคนที่เขาเป็น LGBT อ่ะก็แบบ อีกระเทยอย่างเงี้ยครับ
มีนะคะที่บางทีเขาทำท่ารังเกียจอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคนก็ไม่ควรโดนล้อโดนบูลลี่
ก็ก็เคยเจออยู่ค่ะแบบเหมือนถ้าเปรียบเทียบเหมือนการแต่งตัวใช่ไหมเวลาเราไปกินข้าวข้างนอกอ่ะเหมือนบางร้านเขาจะเลือกบริการเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้เหมือนเขาจะมองว่าเราไม่มีเงินนะแต่แต่งตัวแบบนี้เหมือนมองว่าจะมีเงินนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนครูเช็คชื่อเพื่อนผู้ชายเขาก็แบบจะแทนเลยแบบมาค่ะอะไรเงี้ยค่ะแล้วครูก็แบบพูดว่าทำไมไม่พูดว่ามาครับล่ะ
เขามีคุณสมบัติพอจะเลื่อนขั้นเพียงแต่ว่าเขาเลื่อนไม่ได้ เพราะว่าในสายงานนั้นเขาเหมือนเพศของเขามันไม่ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องครับผมมองว่าการทำงานมันไม่ควรที่จะเอาเรื่องเพศมาจัดเพราะว่ามันเป็นเรื่องความสามารถส่วนบุคคลเรื่องเพศมันไม่ได้เกี่ยวคนละเรื่องกันเลย
รู้จักค่ะ
เคยได้ยินอยู่ครับ
รู้จัก
รู้จักตามข่าวครับ
เคยเคยได้ยินมาอยู่ครับ
พอรู้จักอยู่ครับเคยได้ยินอยู่
ก็คือเป็นพรบที่ทำให้เพศทุกเพศจะเป็นเพศเดียวกันหรือคนละเพศหรือว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามสามารถแต่งงานกันได้ครับ
จะเพศไหนก็แล้วแต่ถ้าเขามีมีความรู้สึกมีความรักกันอะไรกันเขาก็แต่งงานกันได้
ทำให้แบบว่าทุกเพศเท่ากันนะคะแบบสามารถทำนิติกรรมได้เหมือนกันเหมือนแบบชายหญิง
ควรมีครับ
ควรเกิดขึ้นนะฮะ
ควรค่ะ
ควรครับ
ถ้าเป็นยุคสมัยนี้พี่พี่ว่าควรจะมีนะเพื่อให้มีความ มีสิทธิเสรีภาพเท่ากันทุกคนครับ
อย่างสมมุติว่าคนเพศเดียวกันเขาอยู่กินกัน สมมุติว่าเขาไม่มีทายาทอะไรอย่างเงี้ยบางที ความเป็นความตายมันก็ต้องไอ้นี่ไว้ก่อนนะคะ
อย่างที่เห็นใน เน็ตในเน็ตก็มีซีรีส์วายมีพวกนิยายวายด้วย แล้วบางคนก็คบเป็นชายคบชายหญิงคบหญิงจะได้เป็นการถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ
สำหรับพี่มองว่ามันควรจะเกิดขึ้น เพราะความรักเราแบ่งแยกกันไม่ได้อะว่าใครจะชอบใครมันอยู่ที่ตัวของสองคนน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ คนทั้งหมดนะคะ
ควรได้รับ สิทธิ์ที่เขาควรพึงมีตั้งแต่เกิดนะคนเรามันควรได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็เอื้อต่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตให้มันไม่ลำบากผมไม่ได้มองว่าพรบนี้มันมีปัญหาอะไรแต่ว่า มันยังมีคนส่วนมากที่เขาต้องการพรบนี้จริงๆ
อาจจะให้เด็กรุ่นใหม่ช่วยผลักดันในตรงนี้ด้วยครับผมเพราะว่าหนึ่งถ้ามองตามสังคมไทยนะครับสังคมไทยอาจจะมองว่าผู้ใหญ่บางคนเขาไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้เราอยู่อีกนาน แล้วสังคมทุกวันนี้มันเป็นเสรีภาพมันควรที่จะมีความเสรีภาพทั้งหมด
ผมว่ามันต้องเริ่มจากการที่เราปลูกฝัง ค่านิยมความคิดให้คนเราเข้าใจถึงความเท่าเทียมทางเพศจริงๆในสังคม
มันยากนะคนยุคก่อนมันยังปะปนอยู่อ่ะมันเยอะอ่ะแล้วก็เด็กรุ่นใหม่เหมือนกับ สักครึ่งหนึ่งเนาะที่พ่อแม่เขาปลูกฝังมาคือสังคมไทยเขายังเลี้ยงลูกแบบไทยๆอยู่อ่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็มันอยู่ที่การยอมรับของกันและกันนะคะ
น่าจะเป็นการบอกต่อ แล้วก็ช่วยๆกันแชร์ให้เขา แบบ ได้ยอมรับในเพศ ทางเลือกหลายๆทาง
ถ้ามองอย่างหนึ่งมันก็เหมือนเป็นสำนึกแต่ละคนนะครับว่าเขาจะมองยังไงถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ต้อง ก็คงต้องเปลี่ยนที่สำนึกตัวบุคคลส่วนเรื่อง การทำงานหรือการใช้ชีวิตเนี้ยมันเป็นองค์ประกอบอื่นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีในตัวเรา
ผมอะคือมีแฟนผู้ชายใช่ไหมครับแล้วก็ อยากให้ครอบครัวฝั่งแฟนอะรู้ว่าเออผมกับเขาอะคบกัน แล้วก็อยากแบบเปิดเผยแล้วก็อยากสมรสครับ